ต่อรถขวางคนอื่นเลี่ยงใส่เบรกมืออีก
นี่ไม่ใช่รถผม หน้าตาน่ารักเอาไปสักแปดแต้มแล้วกัน
เฮ้ยครูมา
ครูชื่อกุมาริกา
นางฟ้าของผม
เธอรู้ไหมว่าคุณผู้ชายคนนี้เป็นใคร
ผมหม่อมราชวงศ์นพคุณคุณาบดินทร์ สมบูรณ์แบบ
ในมดเนี่ยมีพี่ชายสองคน
ก็อีแค่เด็กลูกแม่ค้าเนี่ยเธอจัดการได้ไม่ใช่เหรอวิลงรอง ทำไมชายจะต้องมาเกลือกโลกกับครอบครัวนี้ด้วย
รักเธอได้หรือเปล่า ให้ฉันกี่คะแนนเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ yes I do
นอกจากที่มันยังอยู่เป็นหนามตำใจฉันเนี่ยมันยังขยับเข้ามาชิดชายก้าวมากเข้าไปอีก
ผมอยากจะแต่งงานกับคุณมดครับ
มดยังไม่พร้อมค่ะ คุณชายให้แต้มรักมดเท่าไหร่ล่ะคะ
รักเธอได้หรือเปล่า ให้ฉันกี่คะแนนอยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไง